สักถ้วยปะ
สวัสดีค่ะ ลูกไม้ผ้าไหมร้านดาวบูติคค่ะ เปิดร้านแล้วนะคะ เปิดร้านอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ เปิดแบบนี้ทุกวันนะคะ เปิด แปดโมงค่ะ ถึง สี่โมงเย็นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้านะคะ ที่แม่ค้ารีวิวไปสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ยินดีให้บริการทุกๆออเดอร์ทุกๆข้อความเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาหาแล้วก็เข้ามาชมกันนะคะ สนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหนอะไรยังไงนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แม่ค้าขายสินค้าที่แม่ค้ารีวิวไปนั้นเลยนะคะ ได้เลยเลยก็คือมีทุกอย่างที่ตัวเองรีวิวนะคะ เช่นเสื้อลูกไม้นะคะ เสื้อลูกไม้นะคะผ้าถุงนะคะ แล้วก็เสื้อผู้ชายผ้าไหมผู้ชายนะคะ แล้วก็เสื้อผู้หญิงนะคะ แล้วก็เสื้อที่ตัวเองใส่นะคะ คือจะเป็นแนวแบบที่เราใส่นะคะ แล้วก็ อ่าเช่นเหมือนเหมือนเหมือนที่ตัวเองใส่แล้วก็ใส่แม่ค้าจะเป็นสินค้าที่สวัสดีค่ะคุณณัฐิชาสวัสดีค่ะ